ข้อมูลครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
ถือว่าวัยกำลังห้าวเลยครับ หมัดขวาไม่โดน
โอ้ดักหมัดดีซะด้วยครับขุนศึกเล็ก
ล็อกแน่นครับล็อกแน่นแต่ว่ายังตีไม่ได้
ปัจจุบันนี้ก็ก้าวไปเป็นดาวดังอยู่ thai fight ลีกนะครับขุนศึกเล็ก โอ้บวกศอกเอา วงในตีมาตีคืน
โอ้พร้อมชนเลยครับวันนี้ขุนศึกเล็ก แข้งขวามาครับบรูโน่ เตะขวา โอ้แลกอาวุธกันปุ๊ดปาดปุ๊ดปาดเลยครับคู่นี้
อ่ะขวามาขวาคืน โอ้สวยครับแม่เตะขวาแล้วตามด้วยหมัดขวาจิ้มแม่นมากครับ โอ้ไม้คู่ตามมาบรูโน่นี่หงายผึ่งเลยครับ
รัดในครับรัดในตีโอ้ชิงตีก่อนเลยครับบรูโน่
อ่ะรัดอีกวงในยังไงขุนศึกเล็กขึ้นคอได้ไหมโอ
โอ้ยมีศอกครับโอ้โห
้ โอ้อันตรายรอบจัดรอบตัวจริงๆครับ
โอ้แล้วเด็กกำลังห้าวซะเลยครับวัยสิบหกปีครับไล่จ้วงแล้วบรูโน่มาครับแข้งขวาเตะสูง ขุนศึกเล็กครับแหมมีโยกมีคลึงครับเตะพับนอก มียิ้มซะด้วย
เด้งเทียบครับโอ้ วงในรัดมา โอ้สับศอกเหมือนกันบรูโน่ โอ้แข้งซ้ายดีครับขุนศึกเล็ก
ปักศอกครับโอ้โหกลางกระหม่อมเลยครับ นี่ย่อตัวลงไปครับไม่ยอมให้บรูโน่ตี มีฟันศอกครับบรูโน่ งัดศอก โอ้ยกแรกนี้ถือว่าเล่นเล่นกันเจ็บๆเลยครับคู่นี้ ไม่ต้องรอเลิกไม่ต้องรอตีกลองของชัยเลยครับงัดศอกไปอีกแล้วหมัดขวามาโอ้ยไม่โดนครับแต่ว่าได้แข้งขวา
อ่ะขวามาขวาคืนอ่ะขวาคืนเหมือนกันครับบรูโน่เอาขวาอีกทีขุนศึกเล็ก รัด อื
แหมกระโดดต่อยซะด้วยครับโอ้โห
ม อ่ะเจอแข้งซ้ายขุนศึกเล็กครับอ่ะรัดมา แม่แกพยายามจะโก่งตัวตีครับบรูโน่เมเนเซสครับแต่มันยังตีไม่ได้ชัดๆจะๆครับ
แทงเบาๆครับอ่ะประกบในมาโก่งตี
โอ้กลายเป็นขุนศึกเล็กชิงตีก่อนครับ เข้าหาเหมือนเดิมครับ
โอ้จะกระโดดเข่าลอยครับเจอหมัดของขุนศึกเล็กครับโอ้โห
โอ้มี มีขาปัดเลยครับ
ห้าวเกินตัวครับขุนศึกเล็กก็มัดมัดแล้วปล่อยไหม กรรมการแงะออกมาครับ
โอ้ยมีศอกอีกแล้วครับ
คนละแข้งครับ ตัดลำตัวโน้มากดมาโอ้โหแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับแข็งเหลือเกินครับบรูโน่เมเนเซส จิ้มลำตัว
โอ้โหศอกมาศอกคืนอ่ายิ้มบรูโน่บอกมาสิ ขุนศึกเล็กก็เลยสับล่างไปก่อนครับหมัดหนึ่งสอง
โอ้ทรงมวยทางมวยอาวุธมวยนี่คล้ายๆกันเลยนะครับคู่นี้ หยับมาครับเตะซ้าย
กระโดดเข่าลอยครับอ่า
หันไปมองพี่เลี้ยงนิดหนึ่งครับบรูโน่เจอหมัดขวาของขุนศึกเล็กเตะขวาต่อยขวา โอ้เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับขุนศึกเล็กครับ อ้าวโอ้โห
อืมโดน อ้าวมีหมัดมาอีกครับ โอ้คู่นี้นี่นาทีกว่าๆเกือบสองนาทีนี่ยังแลกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับ หาจังหวะอยู่ครับขุนศึกเล็กตบหนึ่งสองแล้วกระทุ้งลำตัวครับ เหน็บเข่าเบาๆไปอีกทีครับ
โอ้แข้งขวาดีครับเกี่ยวไว้แล้วก็คืนทันทีเอาเจอหมัดขวาขุนศึกเล็กครับสองหมัดตามด้วยแข้งขวา
โอ้มีอาการครับบรูโน่โดนหมัดนี่ดูโอ้โดนอีกแล้ว หมัดหนึ่งสอง โอ้แกต่อยแม่นครับขุนศึกเล็ก
กระโดดเข่าลอยครับบรูโน่จะมาครับไม่มีจังหวะครับกอด
เราระวังศอกนี่นะกำลังจะบอกเลยครับแม่
ศอก โอ้ยังไงครับเหมือนจะเปรี้ยๆไปหรือเปล่าครับบรูโน่
โอ้ดูเปรี้ยๆไปครับบรูโน่ หมดหรือเปล่าครับ
โอ้จะมาหมดตอนนี้ไม่ได้นะครับยังเหลืออีกยกครับ
โอ้ดูเนี่ยครับเป่าปากแล้วครับ อ้าวยังมีแข้งอยู่ขุนศึกเล็ก หมัดและตามด้วยเปิดมาก็ใส่เลยครับอาบูโน่รัดใน ตีขุนศึกเล็กสวนคืน
แหมใบสั่งทีมงานของบรูโน่น่าจะมาให้คลุกในเลยครับ เจอแข้งขวาครับแข้งขวาไม่ถึงหมัดขวามาครับ
โอ้หมัดแรกกับแข้งครับ โอ้ต่อยหมัดดีครับขุนศึกเล็กครับ
เนี่ยวงในครับยังไล่แขนสอดแขนกันอยู่ ตีก็เหน็บเบาๆครับขุนศึกเล็ก
อืมโอ้ยศอกอีก แข้งขวาครับบูโน่ก็สวนครับอ่ะ ยืนกันใกล้ๆนี่แหละครับปักหลักซดกันแบบนี้ครับ ไล่แขนไล่แขนใครจะตีใครก่อน กรรมการแยกซะก่อนครับ จิ้มขวาสับศอกโอ้โห แม่จังหวะแกดีกว่าครับขุนศึกเล็ก
รักษาสเต็ปรักษาจังหวะแล้วครับขุนศึกเล็กครับ เตะขวามาโอ้โหเตะฝังเลยครับ
แหมบูโน่ก็หักทิ้งไปเลยครับ ใส่หมวกกันน็อกมาเจอแข้งขวา โอ
โอ้ยเจอศอก
้
โอ้มันตีปอตีแปะแล้วเลยครับบรูโน่
โอ้ดูแข้งขาดูยกไม่ค่อยขึ้นแล้วบูโน่ดูอาการภาษากายนี่ ดูระทวยไปครับ
ยืนด้วยใจนะครับเจอศอกอีกแล้ว
โอ้แข้งขวาอีก โอ้ก็ยังมีแรงเหลือพอที่จะเกี่ยวขุนศึกเล็กได้ครับ
วงในโอ้โนมาตี โอ้เปรี้ยไปเลยครับบรูโน่เมเนเซสเจอแข้งขวาอีกแล้ว โอ้จะสารภาพหรือเปล่าครับ
โอ้ยจิ้มขวาครับ หวดขวา โอ้เหมือนสารภาพไกลๆเลยครับบูโน่เมเนเซสครับ
อย่างว่าเลยครับมันโดนสะสมมาเลยครับ
โอ้โหขุนศึกเล็กนี่ โอ้ยหมัดขวาอีกเอา
แห่แยกเขี้ยวเลยครับเจอแข้งขวา รัดมา
โอ้
ไม่มีอะไรครับก็เอารูปเอาทรงเลยครับ
ช่วงท้ายแล้วครับ ขุนศึกเล็กเวน่ามวยไทยครับอาศัยความแม่นยำกว่าครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้สุดระทึกใจเลยครับคู่นี้